โอ
โอ้้ บักเอฟเอาค่อยๆยกนะ จับให้มิดเลย
อืม โอ้ เอาจนได้ โอ้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ พอดีว่า มาท่านผู้ชมพามาไว้พาท่านผู้ชมมาตกปลากดเหลืองนะครับ อ่ะเหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อเป็นไงนะครับผม ก็ถือว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเพราะอยู่ในร่มนะครับผมเรามาก็ไล่ๆตกตามร่มกันไปเดี๋ยวมาเราวัด มารับชมผลงานว่าจะมีตัวกินไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอใส่เหยื่อก่อนนะ ก็ บรรยากาศ ก็ถือว่าน่าจะร้อนนะครับอยู่ที่ภาคกลางตอนนี้อยู่ชัยนาท นะครับก็ มากับน้องเมย์สายล่า
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์ของเราอยู่นี่นะครับ เมื่อตอนเช้าเหยื่อเรายังแข็งอยู่ ก็ เหยื่อนะครับ ถ้าใครอยากจะลองใช้หรือว่า สนใจยังไงก็ ต่อเพจเป็นไงนะครับผม มา ผมก็จะหย่อนแล้วนะ เรามาดูกันว่าจะมีตัวไหม เออน้ำก็ไม่ลึกมากนะครับ พอสวยๆอยู่ หวังว่าคงมีตัวใหญ่นะ อ่ะเราก็เรียกกันน้อย เพราะกลางวันเราตกใน ในที่แดดๆไม่ได้บางทีบางหมายที่เราเห็นว่าสวยๆอะมองว่าสวยๆเราก็ตกไม่ได้นะครับเราจำเป็นต้องมาหาที่แบบร่มๆตกกัน เพราะว่า บรรยากาศ ชิลๆครับงานนี้ ขอเรียกฝูงปลาก่อนนะ ดูดู ดูโอ้โห มาตัวแรก นี่ครับผม ไซส์แรกเป็นตัวแรก มาแล้วมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วเป็นไงเป็นไงโอ้โห กระเด้งขึ้นอย่างสูง เป็นไงเป็นไง โอ้โหดีจัง อ่า เป็นไงมาแล้วตัวแรกเป็นไง ตัวนี้เป็นพันหัวสั้นนะครับปลาตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเพราะว่า มัน ต้องรอนิดนึงนะครับ กลางวันมันไม่เหมือนกลางคืนกลางคืนเราต้อง ถ้าแป๊บเดียวไม่มีก็คือ เราต้องย้ายแต่กลางวันนี่คือ เรา กว่าจะเรียกมาได้กว่าจะรอมาได้ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แบบบีบนะครับไม่เปื้อนมือมีไม้ด้วย เดี๋ยวลงเหยื่อใหม่ก่อนนะ น้องเมย์มาอีกครับ ตัวไม่ใหญ่
อืม
อืม ถือว่าไซส์สวยนะ ดูคันให้ข้าด้วย ขอแกะปลาก่อน โอ้หัวสั้นเนาะ หัวยาวยังไม่มา โอเค ไปเดี๋ยวลุยต่อ ย้ายหมายใหม่ แอบมาในพุ่มรอ
อุ้ยหลุด
ตัวไม่ใหญ่ หลุดไปแล้วครับหนึ่งโอ้แย่แล้ว ไปลุยต่อได้ น้องเมย์สวยนะยืบยืบยืบตัวไม่ใหญ่หรอกเพราะว่าถ้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันจะไม่เดินมันจะเดินนิ่มกว่านี้นี่มันเดินไม่นิ่มอ่ะยึบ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  ตัวใหญ่จะไปแบบช้าๆหน่วงหน่วง เหยื่อของเราก็ปั้นง่ายไม่เหม็นมือฮ่าฮ่าแจ๋วเลย เดินลงใหม่ ดูได้ ตรงนี้น่าจะเด็ดอยู่นะ เพราะเรามาจอดที่มันไม่เด็ด แดดร้อนเข้าไม่เอา เรา ต้องมาหาที่ร่มๆกัน ตรงนี้เจอฝูงมันทีเถอะ เจอฝูงนี่มันมาก น้ำก็ไหลส่งดีนะครับ มาละมาละ ตัวน้อยตึ๊ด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  นี่ตัวใหญ่เข้า เหลือก็ไม่แน่
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่สิครับตัวนี้ อยู่สิครับตัวนี้ พอมีไซส์อยู่นะ โอ้เหลืองแท้เหลืองแท้ เหลืองแท้เหลืองอลาม นี่ครับเป็นไงครับเป็นไง เป็นไงเป็นไงมาแล้ว เป็นไงมาแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> เตรียมต่อรับชมต่อไปมันต้องกินอีกแน่ๆ มันต้องมาเยอะๆ ขอเก็บก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลย
อืม
อ้าวจ้องของผมเสร็จน้องเมย์กินอีก
อุ้ย
อ้าว ไปแล้ว
โดด
ไปลุยต่อ ขนาดไหนมาดูกัน โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว มาสิฟ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไหลเป่งเป่ง นี่ครับ ยอด ต่อดีกว่าเนาะ ตัวแล้วครับผม แจ๋วเลย นี่ครับ เป็นไงเป็นไง หัวยาวด้วย แจ๋วครับผมอ่ะลุยกันต่อครับ น้องเมย์มาอีกตัวครับ ลอกลั่นเลยกิ๊กๆเลย ดูไซส์ก่อนดูไซส์ซะก่อน
โอ้โห้
โอ บักเอฟเอาค่อยๆยกนะเดี๋ยวสายขาด ไม่ทันเลยฝั่งนี้อ้าวยกเลย ปุ๊บ
อืม โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
โห
เป็นไงเหลืองเหลืองใหญ่
อย่างยาวอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
อืม
เป็นไง
อย่านะ โอ้ อย่าพึ่งดิ ไม่มิดอ่ะ
จับไม่มิดเลย
อืม
แล้วก็ ดูนี่เราจะได้รู้ว่ามันกี่ตัว อยู่ ตามมาติดๆเลย ไซส์เล็กครับ ไม่ว่าไซส์ใหญ่ ถึงกับหิ้วได้สบายสบาย ไซส์น้อยนะครับ เป็นไงครับผมลุยต่อลุยต่อ
เหนื่อยจากเมื่อวาน ขับจากกาฬสินธุ์มาชัยนาท ตอนเช้าอยากตกปลา ชวนกันมาแล้วก็มาหลับทิ้ง ตื่นยัง
เห็นเลย ขึ้นได้ ดูด้วย
โอ้ เอาจนได้ โอ้
หมด
หลุด
ไม่หลุดหรอก
เออคิดว่าหลุดอะไร อืม เป็นไง อ้าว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 
โอ้จะหลุดแล้ว
คิมดิคิม คิม อืม พี่ต้อม
แมวเหนียวอยู่เหนียวอยู่
อุ้ย
ง่วง
ชวนกันมาแล้วก็มาทิ้งกัน
ยี่ยี่ ยี่ยี่ยี่เลยเห็นไหม ขึ้นบัมบัมบัมดีนะ
อุ
อื้อ
ย
ตัวยังใหญ่
นี่
นี่ครับ นอนหลับ
<laughs> เมื่อวานไปเจอ meeting หนูมา
วันนี้ตกปลา
ขับจากกาฬสินธุ์ชัยนาท แล้วก็ชวนตกปลา
ก็เลยมานอน
<laughs>
อืม
อุ้ย
กินจนได้ใช่ไหม
มันขึ้นล่อหน้าล่อตา
มันขึ้นล้อหน้าก็เลย มัดไอ้นี่เลย แบบ วางเบ็ดแม่งเลย วางเบ็ดเลย ไอ้ไอ้เอาลูกปลาเกี่ยว แล้วก็โยนไว้ พอโยนไว้มันก็กิน ลากก่อน ฮ่าฮ่า ได้กับข้าวแล้วเว้ย <laughs> เนี่ยอยากกินปลากาย
<laughs> อยากกินทอดมันอ่ะ
ได้กินเธอ
เออบ่นตั้งแต่วันไปกับลุงน้อยละ
สุดยอด
อยากกินทอดมันปลากาย
นั่งนอนนอนนอนตื่น ปลาเราก็ได้นะ ปลากายเราก็ได้ มาจุดนี้หมาเห่าซะแล้วท่านผู้ชม เสียงดังนิดนึง แรงด้วย อืม หมาก็เห่าปลาก็กินไม่เข้าอ่ะ ไม่ไหวเลย
ไป ย้าย
ย้ายหนีดีกว่าหมาเห่า ไม่เอาเอาตัวเดียวก่อนตรงนี้ไม่ไหวหมาเห่า ไป มามาดูผลงานก่อน พอได้กินอยู่นะ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าไปโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมก็สวัสดีครับ